รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี ร่วมกับ บริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด โดยชิมไปบ่นไป เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจเน็ตเขียวค่ะ เขียวอยู่ในรายการยกโขยงยกขยี้ตีสี่สี่สิบนะคะ และวันนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อยู่ที่โรงแรม The D Hotel ก่อนที่จะเอากระเป๋าไปเก็บนะคะ แล้วเราไปหาอะไรอร่อยทานในจังหวัดเพชรบูรณ์ร้านไหนนะที่อร่อยที่สุดหลายร้านมากเลยค่ะ ก่อนที่จะไปตามเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะคะ ไปห้องก่อนค่ะ
แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี
อย่างที่บอกนะคะว่าเขียวจะพาทุกๆท่านไปหาของอร่อยอร่อยกินนะคะ ของอร่อยในจังหวัดเพชรบูรณ์มีอะไรบ้าง แล้วก็มาหยุดอยู่ที่นี่เลยค่ะ เตี๋ยวกลางเมืองค่ะ นี่พบกับเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่
พี่เจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบค่ะ พี่เจี๊ยบเตี๋ยวกลางเมืองนี่มีอะไรมีจุดเด่นของเตี๋ยวกลางเมืองคือ
น้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้มอ๋อมีน้ำจิ้มด้วยเหรอคะ
อาน้ำจิ้มจะเป็นสูตรของเราเลยนะคะ
อ๋อไม่ไม่ใช่แค่เครื่องปรุงอย่างเดียวเป็นสูตรอันนี้ต่างหาก
ไม่ไม่ชค่ะ เป็นสูตร ค่ะ จะเป็นพริกที่ พริกปั่น พริก
อ๋อ
สด เอ่อ พริกแห้งปั่นนะคะ แล้วก็ปรุงเป็นสูตรของ ของแม่ที่ทำให้เราทาน
ของของแม่
ใช่
อืม
มีที่นี่ที่เดียว
ที่เดียวด้วยเปิดเปิดนานยังคะเนี่ย
อา มีที่นี่ที่เดียวค่ะ สอง ปีแล้วค่ะ
สองปีแล้ว
แต่เป็นการทำเองกันมา แม่ทำให้เราทานตั้งแต่เด็กๆ
เหมือนเหมือนทานในครอบครัวใครมาก็เห่มือนทานในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่อร่อย
ใช ใช่ อา แล้วแม่อะอยาก อยากเปิดร้านมาก
ค่ะ
แต่พวกลูก ๆ ไม่ให้เปิด
กลัวแม่เหนื่อยอ่า
กลัวแม่เหนื่อย อา แต่ตอนนี้มาก็คือมารุ่น รุ่นลูก รุ่นหลาน
ลูก
ซึ่งหลานชอบทำอาหาร อยากเปิดร้าน
ค่ะ ก็เลยเอาสูตร
ก็เลย ใช่ ก็แนะนำว่าให้เราขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เอาสูตรน้ำจิ้มของอาม่า
อ๋อสูตรน้ำจิ้มของอาม่ามาทำเป็นแบบ
ใช่
ไม่เหมือนใครตรงนี้นะคะมีน้ำจิ้มที่ไม่เหมือนใคร
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ซึ่งจิ้มกับพวกลูกชิ้นปลา พวกหมูตุ๋นจะอร่อยมาก
นี่ลูกชิ้น
ค่ะ
เล็กๆนมหนูนมหนูไม่รู้เขาเรียกนมหนูเปล่า
รสชาติจะ ใช่ <laughs> นมหนูมั่งนมสาวมั่งค่ะ
ลูกชิ้นนมหนู แล้วก็ ค่ะนมสาวมั่งนมหนูมั่งแล้วก็
ค่ะ
นมช้างค่ะนมช้างอันเม็ดใหญ่ก็เรียกนมช้างค่ะอันนี้คือเป็นเล้งแซบด้วยอ๋อเมนูไหนที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุดค่ะ
<chuckles> เล้งแซ่บ เล้งแซ่บค่ะ ก็จะเป็นเล้งแซ่บ
เล้งแซบซดน้ำ
เล้งแซ่บค่ะ แล้วก็ บะหมี่แห้ง
จี๊ดจ๊าด
ใช่ลูกค้าจะชอบบะหมี่แห้งรวมซึ่งจะใส่ทั้งลูกชิ้นหมู
อันนี้เล้งแซ่บจี๊ดจ๊าดอันนี้แห้ง อืม
ลูกชิ้นปลา แล้วก็หมูตุ๋นค่ะ
อืม อันนี้ถือว่าไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมคะพี่หรือว่า
และ ใช่ค่ะ
ปรุงหน่อยนึง
เราจะใส่น้ำจิ้มมาพร้อมค่ะส่วนมากแขกบอกว่าไม่ต้องปรุงเลย
โอ้โหหนูใจร้อนมาก ไม่ต้องปรุงเลยเหรอ
ค่ะ มาถึงรสชาติดีแล้วก็เราจะมีน้ำซุปให้ อ่า
โอ
ร รสชาติเราแขกจะชอบน้ำซุป
้
เพราะของเราจะไม่ใช้ชูรสนะคะ ไม่ ไม่ใส่ชูรส
ไม่ใส่ชูรสเลยนี่
ใช่
ถูกหลักอนามัยค่ะ
อ่า ลวกจิ้มแขกก็จะชอบมากค่ะ
นี
เป็นลูกชิ้นปลาลวกจิ้ม
่ หนูว่าเอาได้เนี่ยก็สามารถใส่ได้ทุกอย่างเหรอคะน้ำจิ้มหรือว่าเฉพาะเน้นเฉพาะจิ้ม
สองอย่าง
อ๋อ
ค่ะ เล้งแซ่บไม่ใส่แล้วค่ะ เพราะเล้งแซ่บเราปรุงมาแล้วค่ะ
เล้งแซ่บมันแซ่บแล้วอ่า
ปรุงด้วยพริกสดแล้วก็มะนาว
ปรุงเลยนะ ปรุงเลยค่ะ
<laughs> ชิมเลยค่ะ
ชิมเลยค่ะปรุงนี่เลยไม่ต้องจิ้มอ่า
ชิมกับน้ำจิ้มนะคะ
นี่นะคะนี่ค่ะน้ำจิ้มนะคะ
ค่ะ
นัวฉ่ำมากฉ่ำน้ำจิ้มมากค่ะเป็นอืมเปิดทุกวันเลยคะ
หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
อยู่ทุกวันจันทร์เปิดทุกวันเว้นวันจันทร์วันเดียวนะคะ
ค่ะ เว้นวันจันทร์
เปิดตั้งแต่กี่โมงพี่
สิบโมงค่ะ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสาม
สิบโมงถึง ถึงบ่ายสามนะคะนี่นะคะ
ต้องเปิดสายนิดนึง เพราะว่าต้องเคี่ยวเล้งให้เปื่อย เล้งของเราจะละลายในปากเลย
เคี่ยวกี่ชั่วโมงคะ
โอ้ สองสามชั่วโมงเลยค่ะ
สามชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่
ก่อนเลยนะคะอืมบะหมี่บะหมี่
เป็นไงคะ
อืม
<chuckles> น้ำจิ้มจะรสกลมกล่อม
อืม อร่อยอร่อยค่ะหนูอร่อยหนูเป็นคนแบบชอบถ้าถ้าเผ็ดก็ใส่พริกเข้าไปนะคะ
ฮะ ค่ะใช่ถ้าชอบเปรี้ยวอีกนิดก็จะเติมน้ำส้มได้
ดูสิคะหนูนึกว่าจะเผ็ดมากไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดดูสีสีสีแดงแดงกลัวเผ็ด
รสชาติกำลังดี ค่ะจะเน้นสีจะสวย
คือเหมือนแบบพริกแกงเลยอะไรเงี้ยแต่พอพอ่ทานแล้วไม่เผ็ดอีกสักคำนะคะพี่อืมอื
ใช <laughs>
มอืมกลืนน้ำลายเราสิกลืนน้ำลายเราสิ
<laughs>
พี่เจี๊ยบค่ะรู้ว่าที่นี่บ้านกลางเมืองเนี่ยค่ะไม่ได้มีแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวแต่มีอย่างอื่นด้วย
ค่ะ มีอพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นรายวันรายเดือนนะคะ
มีทั้งรายวันรายเดือนค่ะ
อืม
จ้ะ
นี่ถ้าพวกเราอยากจะมาพักอะคะถ้าเรามาเพชรบูรณ์เงี้ยเราจะมาพักก็ search เลย
ใช่ค่ะ
เจอเลยทันที
เจอเลยค่ะ
อืมถ้าเกิด search นอกจาก search แล้วถ้าเกิดคนแบบ search ทำไม่เป็นอะค่ะต้องมายังไง
โทรโทรได้ค่ะเพราะว่า
เบอร์โทร
อ่า ถามหนึ่งหนึ่งสามสาม กลางเมืองริเวอร์โฮม
อืม
ได้เลย
หนึ่งหนึ่งสามสามกลางเมืองริเวอร์โฮมนะคะ
ใช่ ค่ะ
อืมเจอเลยค่ะหรือว่ากด Google บางคนแบบไม่ถนัด ก็เข้ามาก็กลางเมืองริเวอร์โฮมหรือโทรถามหนึ่งหนึ่งสามสาม
ค่ะหาที่หาที่พักในเพชรบูรณ์ขึ้นอันดับแรกเลยค่ะ
อ๋ออันดับแรกเลยเหรอคะอ้าว
เพราะเราอยู่กอไก่ <laughs> หาไม่ยากค่ะ
หาไม่ยากหาไม่ยาก แหม อร่อยอย่างนี้เราก็ต้องมอบใบประกาศยกโขยงติดดาวพร้อมผลิตภัณฑ์จากรายการให้เลยค่ะพี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
่ ตอนนี้ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมเราไปดูกันนะคะว่าเราจะไปจ่ายตลาดที่ไหนไปซื้ออะไรบ้างโอ้โหไปนัวยังไงช่วงหน้าเจอกันค่ะ
นี่ไงเม็ดบัว
เม็ดบัวเอาไหมคะ
ได้ได้อันนี้เป็นช่วงกินเจเนี่ยเทศกาลกินเจเนี่ยเม็ดบัวนี่ใช้ได้เลย
อืม
แม่ค้าขายไง
ถุงละสามสิบบาทค่ะ
ถุงละสามสิบบาทนะ
สามสิบค่ะเอา
กี่มีประมาณกี่กี่กรัม
เยอะค่ะร้อยเป็นร้อยกว่า
ไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวลงของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่
บิ๊กซี ช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
กลับเข้ามาสู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
ทัวร์ทั่วตลาด อร่อยยกโขย ง อืม
ค่ะก็ต้องสวัสดีอาสังวานค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีพี่ช้าง
สวัสดีครับ
พี่ช้าง
ค่ะและสวัสดีเชฟปึงค่ะวันนี้เรายังอยู่ที่ตลาดเทศบาลสองนะคะ
ปึงอ่า อืม
เป็นไงคะ
โอ้โหเป็นตลาดที่ใหญ่มากแล้วมี
ของเยอะ
สรรพสินค้าโอ้ยมากมายหลากหลาย้ครบวงจร
โอ เพชรบูรณ์นี่
ครับอืม
ของเขาแน่นอนอยู่แล้วผลไม้ก็เยอะ
อ่า
อาหารก็อร่อย
ผัก ผักก็เยอะ
อากาศ
ผักเผือกอากาศก็
อากาศอากาศหนาว
อากาศ
ดี
ครับอากาศหนาวครับ
ก็ดีสดชื่นธรรมชาติ
อากาศก็ดี
อืม
อาไปเที่ยวมาอีกไหมคะ
ไปครับอืมก็นั่นแหละไปที่เก่านั่นแหละภูทับเบิกด้วย
ไปที่ไหนมาคะ ไปที่เก่า ภูทับเบิกด้วยโอ้ของดีเยอะ
อืม แต่ก็โอ้โห อากาศเย็นสบาย
อากาศเย็นสบายเหมือนต่างประเทศค่ะบ้านเราก็ตรงนี้ต่างประเทศเลยชัดๆเลยนะคะ
อืม อืมอยากมาใหม่ต้องรอตังค์ก่อน
นี่อยากมาใหม่ต้องรอตังก่อนแล้วพาแม่บ้านมายังคะ
อ๋อยังครับว่าคราว
โทรบอกหรือยังคะ
คราวหน้าต้องพามาแน่แม่บ้าน
เออ
เนี่ยมาเนี่ย
เอามีแล้วเหรอ
แม่บ้าน
มีแล้วเหรอคะ
อ๋อหน้าตาอย่างนี้คงไม่เหลือแล้วครับ
ค่ะถามก่อนเลยวันนี้มาตลาดใหญ่ๆอย่างนี้เมนูพิเศษของเราจะมีอะไรบ้างคะเชฟ
ผมก็จะผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อขึ้นชื่อของเพชรบูรณ์ไปทำครับ
ท้องถิ่นนี่เลยอืม
ท้องถิ่นนี้แหละ
อ๋อ
ครับครับ
อาหารท้องถิ่นพวกผลไม้ท้องถิ่นเนี่ยเอามา
ครับผม หลายๆอย่างพวกผัก
ทำอาหาร
ผักพื้นเมืองผักเมืองหนาวก็ได้ครับ
อ่ะ
อืมอ่ะ
งั้นไปเลยไหมคะ
ไปเลยดีกว่าครับ
ไป
ไปไป
ผมไปเลย
เลยค่ะ
ยกโขยงยกขยี้เดินทางมาสร้างความอร่อยกันที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ที่นี่นะคะมีประเพณีที่เลื่องลือแล้วก็น่าสนใจอย่างประเพณีอุ้มพระดำน้ำค่ะ จะจัดขึ้นช่วงเดือนกันยายนของทุกปี แล้วก็เป็นประเพณีหนึ่งเดียวของประเทศไทย ที่ชาวเพชรบูรณ์ถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีเลยค่ะ ใครมาเที่ยวเพชรบูรณ์ในช่วงเดือนกันยายน ก็จะได้สัมผัสกิจกรรมของงานนี้ และตลาดที่เรามาจ่ายกับข้าวกันอยู่นี้ก็เป็นตลาดใหญ่ของเมืองเพชรบูรณ์ โดยมีสองตลาดก็คือ ตลาดเทศบาลสองและตลาดเพชรพัฒนา แหล่งรวมสินค้าอาหารการกินมากมาย ใครอยากได้อาหารของใช้ก็เชิญได้เลยที่ตลาดทั้งสองแห่งนี้นะคะ
ไหนอ่ะ
อันนี้เป็นปลาปล่อยนะเนี่ย
ปลาปล่อยเอาไปปล่อยใช่ไหม
อะไรดีคะ
แต่ไปปล่อยไม่เลี้ยงกัน
อืม
นี่ไงเม็ดบัว
เม็ดบัวเอาไหมคะ
ได้ได้อันนี้เป็นช่วงกินเจเนี่ยเทศกาลกินเจเนี่ยเม็ดบัวนี่ใช้ได้เลย
ค่ะ
อืม
ไม่ค้าขายไง
ถุงละสามสิบบาทค่ะ
ถุงละสามสิบบาทนะ
สามสิบค่ะ
มีประมาณกี่ขีดครับ
เยอะค่ะร้อยเป็นร้อยกว่าเม็ด
ไม่ใช่ถามมีขีดครับ
ก็เป็นขีดก็ขีดละสิบบาท
อ๋ออ๋อ
สิบบาทอ่า
สามเม็ดบาทนะพูดง่ายๆใช่ไหมสามเม็ดบาทใช่ไหม
ห้า
เอาถุงนึงเอาถุงนึง
ค่ะได้ค่ะ
ถุงค่ะหนึ่งถุงค่ะ
เอาถุงแต่นี่เลยไม่เป็นไรหรอกเลย
ใส่เลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่มีพวกเออแห้วแห้วพวกแห้วเม็ดบัวเออแห้วกับ
อืมพวกนี้มันจะอยู่แถว
แห้ว
ฝั่งไหนฮะ
นครสวรรค์ค่ะไม่ได้อยู่บ้านเรานะ
อ๋อ ไม่จะมาซื้อแถวนี้
แถว
ไม่มีค่ะเพราะว่าทอดนานๆมาที่
ไม่มีนะ
ถึงเวลาที่เชฟปึงจะต้องมาโชว์ฝีมืออร่อยอร่อยจากปากซอยแล้วค่ะ และในช่วงเทศกาลกินเจ เมนูความอร่อยจากปากซอยจะเป็นเมนูอะไรนั้น ให้เชฟปึงเปลี่ยนเครื่องแบบ แล้วไปทำเมนูเจจากปากซอยให้ชมกันเลยค่ะ
ช่วงเทศกาลกินเจอย่างนี้ผมก็ถือโอกาสทำเมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยในเมนูอาหารเจครับผม วันนี้ผมจะทำเมนูผัดเต้าหู้เปรี้ยวหวานครับ ส่วนผสมของผมวันนี้เป็นเต้าหู้ครับแต่วันนี้ไม่ใช่เต้าหู้ไข่ครับเป็นเต้าหู้ธรรมดาครับผมแล้วก็มีพริกพริกเหลืองพริกแดงแล้วก็พริกเขียวมะเขือเทศขึ้นช่ายแล้วก็วันนี้ผมใช้กระเทียมไม่ได้ใช้หัวหอมไม่ได้ครับผมใช้หัวไชโป๊แทนครับและที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้ ซอสบ๊วยเจี่ยครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ ตอนเดิมผมตั้งกระทะให้ร้อนแล้วครับผมก็จะเอาเต้าหู้มาคลุกกับแป้งแล้วก็ลงไปทอดครับ อันนี้ผมทอดอุณหภูมิประมาณถ้าอุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบครับผม เวลาผมทอดนะครับวิธีสังเกตนะครับผมขอให้เต้าหู้นี่เหลืองครับใช้ได้เลยครับ อันนี้เต้าหู้เริ่มเหลืองแล้วครับผมก็จะจะเสด็จน้ำมันไว้ครับ ผมก็จะมาจัดลงจานพร้อมเสิร์ฟครับ ต่อจากนั้นครับผมจะเทน้ำมันออกครับ แล้วก็ใช้กระทะใบเดิมครับผมผัดซอสเปรี้ยวหวานครับ ผมจะใส่หัวไชโป๊ลงไปครับ ผมก็จะผัดหัวไชโป๊ให้หอมครับผม ความหอมของหัวไชโป๊นี้ผมใช้แทนกระเทียมกับหัวหอมครับหลังจากหอมแล้วครับผมก็จะใส่ พริกสีเขียวครับผม พริกเหลืองครับผม อันนี้มะเขือเทศครับ หลังจากผัดได้ที่แล้วครับผมก็จะใส่บ๊วยเจี่ยครับผม ซอสบ๊วยเจี่ยนี้จะมีความเปรี้ยวกับความหวานอยู่ในตัวของมันเลยครับ สำหรับวันนี้ผมจะเพิ่มสีสันให้น่ารับประทานขึ้นครับผมจะใส่ซอสมะเขือเทศครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
เรียบร้อยแล้วครับเมนูอาหารจีนสำหรับผมวันนี้เต้าหู้ผัดเปรี้ยวหวานครับ ผมคิดว่าชาวยกโขยงจะรอผมที่ตลาด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากเราตื่นสายละสลายสลบ
วันนี้ผมก็จะไปทำอาหารเจที่ตลาดจะเป็นเมนูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ
ยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนาน
แล้ว
ฝั่งทางโน้นหอมแล้วอะ
จะครบถ้วนจบกระบวนความของอาหารแปดเซียนที่
อันนั้นเราต้องใส่
ใส่
ใส่อะไรคะเชฟ
หอมไหมคะ อืม
ก็ใส่จาน
และแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายค่ะตักใส่จาน
ตักใส่จาน
ขั้นตอนสุดท้ายตักใส่จานขั้นตอน ท้ายสุดคือตักใส่ปากค่ะ
ไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงชิมขมองโฉงเฉงค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามี พิธีกรรับเชิญนะคะแขกรับเชิญของเรานะคะจะเป็นพิธีกรที่แบบโอ้ไม่สวยเลยค่ะขี้เหร่กว่าเขียวมากค่ะเขาก็คือน้องไอซี่ค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อทีมงานคะช่วยเพิ่มไฟหน่อยได้ไหมคะเพิ่มไฟเยอะๆเลย
สวัสดีค่ะ นี่เอาเอาให้แสงเขาปะทะเราหน่อยเราจะได้ขาวขึ้นโอ้โหวันนี้เรามีมีมีเมนูใหม่เมนูต้องถามเชฟค่ะเรื่องอาหารต้องยกให้เชฟค่ะเชฟคนเดียวเท่านั้นวันนี้
เหรอคะ
ครับผม
เมนูอะไรคะเชฟ
วันนี้เป็นเทศกาลกินเจครับผม
อ๋อ
ผมก็เลยผัดเมนูเจครับวันนี้ วันนี้เป็นเมนูแปดเซียนผัดซอสบ๊วยเจี่ยครับ
เชฟเริ่มเลยค่ะมีอะไรบ้างคะ
มีส่วนผสมของผมผมก็มีเผือกครับ
เผือกค่ะ
เผือก
มีแห้ว
มี
แห้ว
มีพุตาครับ
แห้ว
มีเห็ดหอม
พุทรา
มีเม็ดบัว
สี เม็ดบัว
มีเม็ดบัวแล้วก็มีแปะก๊วย
แปะก๊วย
มีถั่วแดงครับผม
ถั่วแดงค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้บ๊วยเจี่ยครับ
นี่เลยพระเอกเลยใช่ไหมคะ
ตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
อ่า อืม
เดี๋ยวก่อนเดินผมก็จะผัดหนวดมังกรไว้กินข้างๆนี้ครับ
อ่าแล้ว ค่ะ ผัดก่อนนะคะลงมือเลยนะคะเพิ่มความร้อนค่ะร้อนแรงค่ะเชฟของเรา
ลงมือเลยค่ะ วันนี้เอาอะไรมาบ้างเนี่ย
เอา
ไหนๆก็มาที่นี่แล้วนะครับก็จะต้องนำอย่างที่บอกของดี
มาที่นี่แล้ว ของดีมาที่
ของเมืองราชบุรีที่พ่อหลวงสร้างไว้ให้กับพวกเรามวลสมาชิก
เมืองราชบุรีมาเมืองเพชรบูรณ์ อ่า
สหกรณ์ก็คือนมหนองโพมาแจกด้วย
แจกด้วย
ให้กับพี่น้องตลาด
ชาว
เทศบาลสองนี้ได้รับประทานกัน
เทศบาล
แล้วก็เราก็จะมีจัดจำหน่ายอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
เออ
นะครับ ทั่วทั่วประเทศไทย
ติดใจซื้อได้ค่ะแต่ตอนนี้แจกก่อนค่ะเชฟกำลัง
ครับ
นัวเลยค่ะ
ทั่ว
อันนี้ผมผัดหัวไชโป๊กับเห็ดหอมครับผมั
ตอนนี้เพิ่งลง หัวไชโป๊ก่อนห วไชโป๊เห็ดหอมก่อนนะคะ
อืมหอมมากเลยค่ะ
เซียนที่หนึ่งคือเห็ดหอมค่ะหนึ่งเซียนแรกต้องแปดเซียนต้องครบ
แล้วก็อันนี้เผือกครับอันนี้เผือกผมได้ทอดเตรียมไว้ก่อนครับ
น้อง
อ่าเผือกทอดไปนิดกรุบกริบกรุบกริบนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปเ
ครับผม
หอม
ซียนที่เจ็ดแล้ว
เหลือเตียนสุด
แปดแล้วค่ะแปดเซียน
เหลือเตียนสุดท้ายแล้วครับ
เซียนสุดท้ายแล้วค่ะไปเจ็ดเซียนแล้วค่ะจะเข้าเซียนที่แปดแล้วค่ะ
อันนี้เตียน ถั่วแดงครับผม
ถั่วแดงนะคะถั่วดำก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับผม
ถั่วดำนี่พูดเฉพาะส่วน
อันนี้ใส่ปะอันนี้อะไรอ่ะ
ใส่ไปแล้วค่ะ ใส่ไปแล้วค่ะ นี่ช่วงอยู่ในช่วงผัดให้เซียนทั้งแปดเซียนอยู่ด้วยกัน
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
พี่เจเน็ตเขียวคะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ทานเจนะคะไอมีของมาฝาก
ค่ะ ทำยังไง มีของมาฝากไม่ได้ทานเจมาดูซิของฝากคืออะไร
อืม
แทนแทนแท
แบบเด็ด
อะไร
น
มาก
อะไรเด็ดมาก
เด็ดไอเชื่อว่าพี่ก็ต้องชอบ
เอ้ยพี่ชอบยากพี่ชอบอะไรที่มันยากมากเลยอย่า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 มาหลอกกัน
เพราะว่าทานจนหน้าจะคล้ายแล้วนะ
เอ้ยไม่เชื่อไม่จริงอะไม่จริงอะ
นี่เลยค่ะนี่เลย
อะไรคะ
น้ำ
ข้าวสวย
พริก
กับ
ร้อนๆนี่เลยค่ะ
ไม่เชื่อ อะไรคะ
หอม
ปลาร้าอะไรไม่บอกตั้งแต่แรกว่ามีปลาร้า
อุ๊ยพี่พี่ พี่พี่ปลาร้าพี่กว้างมากอ่ะ
ชอบอยู่
หอมปลาร้าไม่ได้ค่ะได้ยินปลาร้าแล้วแล้วสภาพมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
กินแล้วฟินทันทีเลยนะครับ
น่าฟินมากค่ะ
พี่ต้องลองพี่ต้องลองคุณผู้ชมต้องลอง
คือปลาร้า ปลาร้าขอบอกคุณผู้ชม ใส่อะไรก็อร่อยค่ะ
ถูก
อืม
อือหือ
ต้องแต่ถ้าช่วงทานเจนี่ทานไม่ได้นะคะแต่ถ้าใครไม่ทานเจทานได้
ทานเจ ใครทานเจก็นี่เลยค่ะเทศกาลเจต้องอย่างนี้เลยค่ะแต่ใครไม่ได้ทานเจก็นี่ค่ะนี่ค่ะ
อืม โอ้โห
คนสวยๆเขาทานปลาร้าถึงสวยค่ะ
เชฟปึงชิมแล้ว
ฝั่งทางโน้นหอมแล้วอะ
จะครบถ้วนจบกระบวนความของอาหารแปดเซียนที่
อันนั้นเราต้องใส่
ใส่
ใส่อะไรคะเชฟ
หอมไหมคะ อืม
ก็ใส่จาน
ขั้นตอนสุดท้ายค่ะตักใส่จาน
ตักใส่
ขั้นตอนสุดท้ายตักใส่จานขั้นตอน ท้ายสุดคือตักใส่ปากค่ะ
โอ้โหดูน่าทานดูน่า
อุ้
นี่
ทาน
ยดูสวยหน้าตาสวยกว่าเจเน็ตเขียวอีก
ล้อมๆนั่นอะไรนะถั่วงอก
<laughs> อาหาร ว้าวดูนะคะน้องไอซ์ดูค่ะดูค่ะน้องไอซ์ดูค่ะ
โอ้โห
ดูนะคะ
อืม
อุ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปตักใส่กล่องแจกแม่ค้า
อืม
ชาวตลาดเทศบาลสองกันเลยค่ะ
ในตลาด
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์
วันนี้เราก็อิ่มอร่อยกันมากเลยนะคะแม่ค้าขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้แปดเซียนของเราทานกันโอ้โหทั้งตลาดเลยนะคะอิ่มน้ำสำราญวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ อ่า
สังวาน
สังวานด้วย
สังวานที่น่ารักของเราแล้วก็พี่ช้างนะคะแล้วก็พิธีกรสาวสวยผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยเจเน็ตเขียวค่ะพี่ไอซ์ค่ะ
ครับขอบคุณครับโอ้
ผมไม่ยอมเป็นพี่
แล้วก็เชฟผู้ทำอาหารที่อร่อยที่สุดเชฟปึงค่ะแล้วก็ขอขอบคุณแม่ค้าที่น่ารักของเราทุกๆคนและชาวตลาดเทศบาลสองด้วยนะคะวันนี้เราต้องขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณครับ
ยก
ยกขยงยกขยี้
ยกขยงยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ตีสี่สี่สิบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ